วันนี้มี trick เล็กๆ น้อยๆนะครับสำหรับช่องผมนั่นเองนะครับก็คือซิกนัทนะครับเป็นวิธีการเทรดแบบเขาเรียกอะไร Daily Trade เทรดรายวันนะครับของตัวผมเองแล้วก็ของอาจารย์ผมด้วยนะครับวันนี้ผมอยู่กับพี่เอ็มนะครับ เอ็ม ที ชื่ออะไรวะอ่านอ่านไงวะ เอ็ม ไอ ที นะครับ โอเค ตามนี้นะครับผมก็มันเป็น Daily Trade เขาเรียกว่า Special อ่า Card Hunter Trade นะครับผมก็คือพูดภาษาไทยง่ายๆ ก็คือการเทรดการ์ด Hunter เคมี Hunter ในรูปแบบการ์ดพิเศษนั่นเองนะครับผมก็วิธีการเลือกเล่นนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องเลือกอะไรเลยนะเอ่อไม่จำเป็นจะต้องเลือกอะไรเลย ผมแนะนำเป็น Team of the Week แล้วกันนะครับ หาตัวทำเงินก่อนหาโอ้โหนี่ไง ตัวทำเงินของผม ตัวทำเงินของผมครับ อันนี้คือตัวทำเงินของผมนะครับ ซึ่งคือมันจะหลุดมาบ่อยมาก แล้วก็สามารถเทรดได้ทั้งวัน วิธีการเทรดเทรดแบบนี้นะครับ สามารถทำได้ทั้งวันนะครับ ย้ำนะครับทำได้ทั้งวันนะครับ ถ้าคุณมีเวลามากพอนะครับผมอ่าอันดับแรกนะครับ ใครที่มีโทรศัพท์ Android จะได้เปรียบหน่อยก็คือมันสามารถเข้ามาในเว็บฟุตบินเลื่อนมาที่กราฟ Hourly แล้วก็มันจะเห็นจุดต่ำสุดของตัวนั้นเลย อันดับแรกนะครับ เราต้องมาหาราคาก่อนว่าราคาของนักเตะการ์ดใบนี้แม่งอยู่ที่เท่าไหร่ การ์ดใบนี้เราเลื่อนดูครับปึ๊บปึ๊บเราเลื่อนดูอย่างนี้ ผมจะเห็นค่าเฉลี่ยอยู่ที่ต่ำสุดคือ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบ ผมปัดตกเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับอ่า trick ของผมนะครับก็คือเลื่อนได้สองช่อง เพิ่มราคาให้มันอ่ะสองช่อง นั่นก็คือราคา หนึ่งหมื่นหกพัน เต็ม เลื่อนสองช่องปุ๊บจาก หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย มันจะเป็น หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ไอ้ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วก็เป็น หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ อันเนี้ยคือ max สุดแล้วที่เราจะเพิ่มได้นะครับ ที่เราจะเพิ่มได้ย้ำนะครับว่าการ์ดทุกใบต้องเป็น hunter นะครับ ไม่ใช่คุณซื้อการ์ดการ์ดแบบ basic ธรรมดาแล้วคุณมาใช้วิธีนี้นะ คือแตกนะบอกก่อนเข้าตีกราฟก็คือเนี่ยราคานี้ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับตีกลมๆ แล้วก็ถ้าเราซื้อได้เราคูณ หนึ่งจุดหนึ่ง ไปเลย เราคูณ หนึ่งจุดหนึ่ง ไปเลย สมมติผมซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นหกพัน ผมคูณ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง คำนี้หมายความว่าอะไร หนึ่งจุดหนึ่ง หมายความว่ามันคือ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ แบ่งภาษีให้กับ อี เอ ห้าเปอร์เซ็นต์ เราได้กำไรจากตัวนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยผมขายราคานี้ราคานี้ผมปัดขึ้น ผมไม่ปัดลงนะ ผมปัดเป็น หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ เรามาลองลบกันนะครับลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บเนี่ยเราโดนภาษีให้กับ อี เอ เท่ากับเท่าไหร่เราลบเราซื้อมา หนึ่งหมื่นหกพัน ปึ้งเนี่ยคือเราได้กำไร แปดร้อย ต่อตัวไอ้หนุ่มต่อตัวเด้อต่อตัวนะต่อตัวนะครับแล้วเราก็เนี่ยเราซื้อมาขายไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆอ่าทริคอีกนิดนึงก็คือพยายามดูทุกหนึ่งชั่วโมงอะครับว่าราคามันไปเท่าไหร่แล้วสำหรับอ่าตัวที่เราซื้อทุกตัวทุกคนอาจจะมีคำถามครับว่าเอาเราเข้าราคาเนี้ยพี่แล้วถ้ามันขายไม่ออกทำยังไงเราสมมติเมื่อกี้เราซื้อมา หนึ่งหมื่นหกพัน ใช่ไหมการขายไม่ออกคือเราหาร ศูนย์จุดเก้าห้า เนี่ยอันเนี้ยคือราคาที่เราขายมันจะไม่ได้กำไรและก็ไม่ขาดทุนนะครับอ่าพี่เอ็มนิยามคำว่าศูนย์หาร ศูนย์จุดเก้าห้า หน่อย
มันก็คือขายเท่าทุนนะครับก็คือต้องขายให้เกินภาษีห้าเปอร์เซ็นต์ของ อี เอ ครับเลยต้องใช้สูตรนี้
อ่าอ่าโอเค ตามนี้นะ แล้วก็ยิ่งคุณจำราคานักเตะได้เยอะเท่าไหร่นะครับ มันจะยิ่งทำให้คุณซื้อได้เยอะเท่านั้น หนึ่ง ชั่วโมง ลองคิดเล่นๆว่าคุณจำราคานักเตะได้หมดนะครับ คือคุณอาจจะมองว่า เอ้ย ไอ้เหี้ยใน หนึ่ง ชั่วโมงอ่ะ กูเทรดตามซิกนัทเนี่ย ไม่เห็นมันได้เหี้ยอะไรเลยวะ ใช่ครับ ไม่ได้อะไรครับ ตอนแรกของผม สาม ชั่วโมงด้วยซ้ำได้ หนึ่ง ตัว เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะผมจำราคาไม่ได้จำราคาอะไรไม่ได้เลย ผมก็เลย อ่ะโอเค ค่อยๆ เริ่มศึกษาจาก สาม ชั่วโมงตัวมาเหลือสามชั่วอ่าหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงค่าเฉลี่ยของผมอะชั่วโมงแรกของผมเลยนะ ที่ผมไม่ช่ำนะครับ ผมจะได้อยู่ประมาณไม่เกิน สอง ตัวครับ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ แต่พอผ่านไปสัก สาม วัน หนึ่ง ชั่วโมงของผมได้ยังต่ำคือ ห้า ตัว สิบ ตัวด้วยบางที ก็อันเนี้ยลองคิดเล่นๆดูเราได้กำไรเฉลี่ยตัวละ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันจะมีแบบ ห้าร้อย บ้าง หกร้อย บ้าง เจ็ดร้อย บ้าง บางตัวเราก็ต้องขายเท่าทุน เพราะว่าถ้าเราตั้งบีบราคาเงี้ยอ่าดีดไปสูงเงี้ยมันมีตัวต่ำออกมาเงี้ยแล้วของเราขายไม่ออก มันไม่ใช่ว่าของเรามันจะขายไม่ออกนะเว้ย มันไม่ใช่ว่าคุณซื้อมาราคานั้นปล่อยคูณ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้ว ห้า นาทีแม่งไม่ออกแม่งไม่ได้ผลว่ะ ความจริงมันไม่ใช่นะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณเทรดเริ่มต้นตั้งแต่เที่ยง ผมบอกเลยเลยว่าทั้งวันน่ะราคามันจะอยู่ range ประมาณนั้น มันต้อง relist หน่อยหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกัน ผมเทรดเนี่ยสักประมาณ สาม ชั่วโมงเนี่ยผมได้กี่ตัวนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเอ่อเดี๋ยวผมให้ดูฟิลเตอร์ ผมบอกไม่กักเลยนะครับ คุณอยากทำอยากทำได้ อยากทำตามลองทำดู ผมฟิลเตอร์ในเกมที่ผมใช้นะครับ จะเป็นแบบนี้ครับ บางคนแม่งหาไม่ได้เว้ยในเกมอะ quality อะคือแบบกด X เข้าไปแล้วแบบไอ้เหี้ยกูจะเอาที่แบบมันไม่ใช่ Team of the Week อะกูจะเอาการ์ดอื่นด้วยอะกูทำไงวะ คือปัดอนาล็อกขวาไปหา Special นะครับ เลือก Chemistry เป็นล็อกไว้เลย Hunter นะครับผม แล้วก็อันนี้ bid อ่า min bid ร้อยห้าสิบ max bid ก็คือ หนึ่งหมื่นสองร้อยห้าสิบ อ่า min buy now ก็ หนึ่งหมื่นสองร้อยห้าสิบ เหมือนกัน ส่วนไอตัว max buy now อ่ะผมตั้งเป็นแบบ any ไปเลยนะครับ สิบห้า ล้าน เรากด search อ่ะ กด search มา trick อีกนิดนึงวิธีการหานะครับ นั่นคือสมมุติว่ามันเป็นแบบเนี้ยเนี่ยดูนะ มันเป็นแบบเนี้ยคือ trick ของผมวิธีการวิธีการหาไวๆนะครับ ก็คือมันมันเป็นอย่างนี้ใช่ปะเราหานาที ห้าสิบเก้า เรากดสี่เหลี่ยมเพื่อ compare หนึ่งที แล้วกด back กลับมามันจะมีตัวใหม่ออกมานะครับ แต่ว่าถ้ามันมีตัวมีตัวนอกเหนือ หนึ่ง ชั่วโมงอ่ะมากกว่า หนึ่ง ตัวขึ้นไปอ่ะแบบเนี้ยแบบนี้นะเนี่ยมันมี หนึ่ง สอง สาม สี่ มันต้องทำให้เหลือตัวเดียว การทำให้เหลือตัวเดียวคืออะไร
บิดใส่ได้
เรา bid ใส่ไปเลยเนี่ยอย่างเงี้ยผม bid ใส่ ผมไม่กลัวขาดทุนอยู่แล้ว เพราะยังไงผมก็ไม่ได้ราคานี้อยู่แล้ว อันเนี้ยมันคือราคา discard ครับเนี่ยมันคือราคา discard พอเรา bid ไป อย่างสมมุติอันเนี้ยเราปิดไป สี่ ตัวแล้วใช่ป่ะ เรากด back กลับมาหนึ่งที กด search ใหม่ เนี่ยเรากด search ใหม่ เห็นปะว่ามันจะเหลือ เนี่ยผมกดแล้ว มันจะเหลือแค่โรซาโนตัวเดียว แล้วมันก็จะมีตัวอ่าแจ็คกิลิตอ่าไม่ใช่ตัวแจ็คกิลิตตัวเพิ่มมาใหม่นาที ห้าสิบเก้า ออกมา นั่นคือวิธีการหาของผมครับ นี่คือการ trick trick ง่ายๆเลย ง่ายๆเลยครับ ง่ายๆเลย ก็ตามนี้นะครับสำหรับฟิลเตอร์นะครับ อันเนี้ยเป็นตัวหลักหมื่น เดี๋ยวหลักแสนเนี่ยผมมาถามอ่ามาแนะนำอีกทีอันไอตัวหลักแสนอ่ะมันไม่สามารถทำในคอนโซลได้ มันต้องไปทำใน web app นะครับ มันถึงจะทำได้นะฮะ นี่คือผลตอบแทนของการเทรดอ่า Special Hunter Card นะครับ นี่ก็คือผมเริ่มตั้งแต่ล้านแปดหกหมื่น ตอนนี้ก็คือล้านเก้าหกหมื่นนะครับ เพิ่มมา อยู่ๆก็เพิ่มมาแบบงงๆ มีขายขาดทุนด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้คือผมเทรดมา สี่สิบแปด ตัวครับ วันเดียว